สวัสดีครับพบกับสาระดีๆกับเราบริษัท Nexpert บริษัทที่ให้บริการด้านการฝึกอบรม และให้คำปรึกษาเพื่อพัฒนาความรู้และทักษะในการแก้ปัญหา และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ในวันนี้เราจะมาดูวิธีการคำนวณหาค่า Bonus Tolerance ของชิ้นงานเมื่อมีการกำหนดสัญลักษณ์ Modifier MMC กันครับ Modifier MMC เป็นสัญลักษณ์ที่ถูกกำหนดลงมาในช่องของค่าความคลาดเคลื่อนในกรอบสัญลักษณ์ GD&T ซึ่งจะส่งผลให้ความคลาดเคลื่อนมีค่าเปลี่ยนไปตามขนาดจริงของชิ้นงานที่ผลิตได้ โดยค่าความคลาดเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นมานี้จะเรียกว่า Bonus Tolerance ครับ ก่อนอื่นเรามาพิจารณาดูในแบบงานกันก่อนครับว่าแต่ละส่วนในแบบคืออะไรกันบ้าง สัญลักษณ์ตัว M ในวงกลมที่เห็นนี้คือสัญลักษณ์ Modifier MMC เราอาจเรียกว่า Modifier M หรือ MMC หรือสภาวะเนื้อวัสดุมากสุดก็ได้ครับ ซึ่งจะเขียนอยู่ในกรอบสัญลักษณ์ GD&T ที่ใช้ในการควบคุมขนาดที่เป็น Feature of Size เท่านั้น และขนาดที่เป็น Feature of Size จะต้องมีการกำหนดค่าความคลาดเคลื่อนเสมอ ดังนั้นขนาดประเภทนี้จะก่อให้เกิดขอบเขตโตสุดและขอบเขตเล็กสุด ซึ่งเราอาจจะเรียกว่าค่า max และค่า min ก็ได้เช่นกัน และสุดท้ายตัวเลขค่าความคลาดเคลื่อนสำหรับควบคุมรูปร่าง รูปทรง ที่ถูกกำหนดมาในแบบจะเรียกว่าค่าความคลาดเคลื่อนตั้งต้นหรือ static tolerance และในส่วนนี้ถือเป็นนิยามส่วนแรกที่เราต้องรู้และเข้าใจก่อนที่จะทำการคำนวณหาค่า Bonus Tolerance ครับ เราลองมาดูตัวอย่างการคำนวณในกรณีที่ชิ้นงานเป็นสลักกันครับ โดยจากแบบงานเราจะพบว่าขนาดในสภาวะเนื้อวัสดุมากสุดของสลักมีค่าเท่ากับ 20.1 มีค่าความคลาดเคลื่อนตั้งต้นหรือ static tolerance เท่ากับ 0.2 เราสามารถคำนวณหาค่า bonus tolerance ที่เป็นค่าความคลาดเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นมา โดย bonus tolerance จะมีค่าเท่ากับผลต่างระหว่างขนาด ในสภาวะเนื้อวัสดุมากสุดกับขนาดจริงที่เกิดขึ้นของชิ้นงาน ถ้าเขียนเป็นสูตรก็จะได้ว่า bonus tolerance เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ MMC size ลบกับ actual size ดังนั้นผลลัพธ์ที่คำนวณได้จะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0เสมอ และ bonus tolerance ที่คำนวณได้นี้จะนำไปรวมกับค่าความคลาดเคลื่อนตั้งต้นในแบบงานเกิดเป็นค่าความคลาดเคลื่อนทั้งหมด หรือ total tolerance ของชิ้นงาน ซึ่งจะมีค่าเปลี่ยนไปตามขนาดจริงของชิ้นงาน และเป็นค่าที่ใช้ในการวิเคราะห์ว่าชิ้นงานนั้น สามารถเกิดค่าความคลาดเคลื่อนได้มากที่สุดเท่าไหร่ และถ้าเขียนเป็นสูตรก็จะได้ว่า total tolerance เท่ากับ static tolerance บวก bonus tolerance ลองมาดูตัวอย่างการคำนวณกันครับสำหรับชิ้นงานที่เป็นสลัก สมมุติว่าขนาดจริงที่เกิดขึ้นมีค่าเท่ากับ 19.96 เราสามารถคำนวณหาค่า bonus tolerance ได้จากผลต่างระหว่างขนาด ในสภาวะเนื้อวัสดุมากสุดกับขนาดจริง ดังนั้น Bonus Tolerance ที่คำนวณได้ก็คือผลต่างระหว่างขนาด 20.1 กับ 19.96 ซึ่งมีค่าเท่ากับ 0.14 ส่วนค่าความคลาดเคลื่อนทั้งหมดมีค่าเท่ากับผลรวมระหว่างค่าความคลาดเคลื่อนตั้งต้นกับ Bonus Tolerance จากตัวอย่างมีค่า 0.2 บวก 0.14 เท่ากับ 0.34 ดังนั้นสลักที่ผลิตออกมาแล้วมีขนาดเท่ากับ 19.96 จะมีค่าความคลาดเคลื่อนของความตรงเท่ากับ 0.34 ครับ ถัดมาเราลองมาดูตัวอย่างการคำนวณในกรณีที่ชิ้นงานเป็นรูกันบ้างครับ จากแบบงานเราจะพบว่าขนาดในสภาวะเนื้อวัสดุมากสุดของรูมีค่าเท่ากับ 19.9 มีค่าความคลาดเคลื่อนตั้งต้นหรือ Static Tolerance เท่ากับ 0.2 เราสามารถคำนวณหาค่า Bonus Tolerance ที่เป็นค่าความคลาดเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นมา โดย Bonus Tolerance จะมีค่าเท่ากับผลต่างระหว่างขนาดในสภาวะเนื้อวัสดุมากสุดกับขนาดจริงที่เกิดขึ้นของชิ้นงาน ถ้าเขียนเป็นสูตรก็จะได้ว่า Bonus Tolerance เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ MMC size ลบกับ actual size ดังนั้นผลลัพธ์ที่คำนวณได้จะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0เสมอ และ Bonus Tolerance ที่คำนวณได้นี้จะนำไปรวมกับค่าความคลาดเคลื่อนตั้งต้นในแบบงาน เกิดเป็นค่าความคลาดเคลื่อนทั้งหมด หรือ Total Tolerance ของชิ้นงาน ซึ่งจะมีค่าเปลี่ยนไปตามขนาดจริงของชิ้นงาน และเป็นค่าที่ใช้ในการวิเคราะห์ว่าชิ้นงานนั้น สามารถเกิดค่าความคลาดเคลื่อนได้มากที่สุดเท่าไหร่ และถ้าเขียนเป็นสูตรก็จะได้ว่า Total Tolerance เท่ากับ Static Tolerance บวก Bonus Tolerance ลองมาดูตัวอย่างการคำนวณกันครับสำหรับชิ้นงานที่เป็นรู สมมุติว่าขนาดจริงที่เกิดขึ้นมีค่าเท่ากับ 19.96 เราสามารถคำนวณหาค่า Bonus Tolerance ได้จากผลต่างระหว่างขนาดในสภาวะเนื้อวัสดุมากสุดกับขนาดจริง ดังนั้น Bonus Tolerance ที่คำนวณได้ก็คือผลต่างระหว่างขนาด 19.9 กับ 19.96 ซึ่งมีค่าเท่ากับ 0.06 ส่วนค่าความคลาดเคลื่อนทั้งหมดมีค่าเท่ากับผลรวมระหว่างค่าความคลาดเคลื่อนตั้งต้นกับ Bonus Tolerance จากตัวอย่างมีค่า 0.2 บวก 0.06 เท่ากับ 0.26 ดังนั้นรูที่ผลิตออกมาแล้วมีขนาดเท่ากับ 19.96 จะมีค่าความคลาดเคลื่อนของความตรงเท่ากับ 0.26 ครับ อย่าลืมนะครับว่าสภาวะเนื้อวัสดุจะเกิดขึ้นกับขนาดที่เป็น Feature of Size ที่มีการกำหนดค่าความคลาดเคลื่อนเท่านั้น ถ้าชิ้นงานเป็นสลัก ขนาดในสภาวะ MMC ที่ใช้ในการคำนวณก็คือขนาดของสลักที่โตที่สุด แต่ถ้าชิ้นงานเป็นรูหรือร่อง ขนาดในสภาวะ MMC คือขนาดของรูที่เล็กที่สุด ท่านสามารถดูรายละเอียดหลักสูตรฝึกอบรมที่จัดโดยบริษัท Nexpert เพิ่มเติมได้ที่ QR Code หรือลิงก์ที่แนบมาครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับ